Nothing stopping me now. Nothing stopping me now. Nothing stopping me now. Nothing stopping me now.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณ Kru Jiraporn โอภาสพานุเมธนะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ ชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นใช่ไหมคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วคุณครูจีให้เด็กไปทำอะไรนะคะ ให้เด็กๆกลับไปอ่านใช่ไหมคะ อ่านหนังสือมารยาทในการต้อนรับใครนะคะ บิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆนะคะ เอาละค่ะ ชั่วโมงนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องมารยาทนะคะ ในการต้อนรับบิดามารดานะคะ หรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆนั่นเองค่ะ เรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ บิดามารดา อ่า เด็กๆคงทราบกันแล้วใช่ไหมคะ บิดามารดาหรือผู้ปกครองเป็นผู้มีพระคุณค่ะ เพราะท่านนะคะให้กำเนิดเรามา แล้วก็คอยเฝ้าดู แล้วก็อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี ดังนั้นเด็กๆจึงต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อท่านด้วยการ เคารพเชื่อฟังนะคะ เคารพเชื่อฟัง และก็ดูแลท่านในโอกาสต่างๆนะคะ ข้อที่หนึ่งต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะ ต้อนรับ ต้อนรับยังไง อ่า เมื่อท่านกลับมาจากที่ทำงานใช่ไหมคะ กลับมาจากที่ทำงาน ควรอะไรคะ ควรเข้าไปช่วยเหลือ ช่วยเหลือยังไงได้บ้าง ช่วยเหลือท่านอาจจะมีสัมภาระถืออุปกรณ์มานะคะ ถืออาจจะซื้อของมาจากตลาดเพื่อที่จะมาให้เราได้รับประทานนะคะ เราเข้าไปช่วยถือของกระเป๋าหรือนำสิ่งของไปเก็บเข้าที่นะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็นำน้ำดื่มมาให้ท่านนะคะ ดื่มเพื่อดับกระหาย หายเหนื่อยนะคะ คลายเหนื่อยได้นะคะ เอาละค่ะ ในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง เด็กๆนะคะ สามารถดูแลบิดามารดาหรือผู้ปกครองเมื่อเวลาที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เมื่อท่านอายุเยอะแล้วนะคะ ท่านก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าตอนนี้อายุยังไม่เยอะ แต่ก็มีอาการไม่สบายได้ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ยิ่งมีโรคต่างๆมาเยอะแยะ เราก็ต้องช่วยดูแลนะคะ บุคคลในครอบครัวเรานะคะ เมื่อท่านเป็นไข้ตัวร้อน จับดูซิตัวร้อนไหมอ่าช่วยช่วยดูด้วยนะคะอ่ะควรใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ เอาผ้าไปชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ แล้วก็ ทำยังไงตัวคะเช็ดตัวให้ท่านนะคะ ตอนเด็กๆท่านคอยเช็ดตัวให้เรานะคะ เราไม่สบายท่านคอยดูแลไม่หลับไม่นอนเลยนะคะ แล้วก็ ให้นำ นะคะ อาหาร น้ำ หรือว่ายามาให้ท่านนะคะ ได้รับประทาน บางทีนะคะ ท่านอาจจะลุกขึ้นไปหยิบไม่ไหวนะคะ เราคอยช่วยหยิบช่วยจับให้ท่านได้นะคะ แล้วก็ช่วยอ่านให้ท่านนะคะ เพราะว่าเราเป็นพี่ป สี่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้อ่านหนังสือคล่องกันแล้ว เราก็สามารถอ่านให้ท่านได้นะคะ บางทีท่านอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ปวดหัวสายตาอาจจะพร่ามัวได้ เด็กๆก็สามารถช่วยเหลือได้นะคะ ต่อไปนะคะ แบ่งเบาภาระของบิดามารดา หรือผู้ปกครองนะคะ ควรช่วยเหลือทำงานบ้านอ่าคุณครูจิก็ได้สอนนะคะ ไปบ้างแล้วนะคะ ในการทำงานบ้านนะคะ ตามกำลังที่เราสามารถทำได้นะคะอ่าเช่นอะไรได้บ้าง กวาดบ้าน ถูบ้านนะคะ เช็ดโต๊ะอาหาร ประกอบอาหารอ่ะอ่ะประกอบอาหารที่เราสามารถประกอบได้นะคะ ที่ง่ายๆ จัดจาน ล้างจานนะคะ พับผ้า พับเสื้อผ้าที่ใช้ อ่าที่ซักเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของบุคคลในบ้านหรือของตัวเราเองเราก็สามารถทำได้นะคะ คุณครูจิจะมีภาพมาให้นะคะ ให้เด็กๆทายกันนะคะ ว่าภาพเรามีอะไรกำลังทำอะไรกันบ้างนะคะอ่าดูภาพกัน สถานที่ในภาพคือที่ใดคะเด็กๆทราบไหม ใช่ที่โรงเรียนหรือเปล่าคะ ตอนนี้กลายเป็นโรงเรียนไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเด็กๆกำลังเรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะ ไม่ใช่โรงเรียนนะคะเด็กๆอ่าที่ บ้านนั่นเองค่ะอ่าใช่ไหมคะ ใช่ที่บ้านหรือเปล่าอ่าใช่ที่บ้านนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปบุคคลในภาพมีใครบ้างอ่ามีใครบ้างคะ มีใครมีเพื่อนหรือเปล่า ใช่เพื่อนไหมอ่าไม่ใช่ เป็นคุณพ่อ คุณแม่แล้วก็ลูกนะคะอ่าพฤติกรรมที่ปฏิบัติในภาพคืออะไรคะเด็กๆอ่าพฤติกรรม เด็กๆกำลังนั่งเล่นเกมใช่ไหมพฤติกรรมแบบนั้นในภาพใช่ไหมนั่งเล่นเกมใช่ไหมคะ ไม่ใช่เด็กๆได้นำน้ำให้คุณพ่อคุณแม่ดื่มนะคะ ดับการ กระหายนะคะ จะได้หายเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจิจะมีการ์ตูนเล็กๆน้อยๆไปให้เด็กๆดูนะคะ
มารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ บิดามารดาหรือผู้ปกครองเป็นผู้มีพระคุณ เพราะท่านให้กำเนิดและเฝ้าเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี ดังนั้นเราจึงต้องแสดงมารยาทที่ดีต่อท่านด้วยการเคารพเชื่อฟังและดูแลท่านในโอกาสต่างๆ ดังนี้นะครับ ต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองเมื่อกลับจากที่ทำงานด้วยรอยยิ้ม ช่วยนำสิ่งของที่ท่านถือมาไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย และยกแก้วน้ำใส่น้ำดื่มไปให้ท่านดื่มดับกระหาย ดูแลผู้ปกครองเมื่อยามท่านเจ็บป่วย เช่น ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดตัวให้ท่านเมื่อท่านเป็นไข้ ยกอาหาร น้ำ และยามาให้ท่านรับประทาน ตักอาหารป้อนให้ท่าน เป็นต้น แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองด้วยการช่วยทำงานบ้านตามกำลังและความสามารถ เช่น ช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน ช่วยจัดโต๊ะอาหาร ช่วยประกอบอาหาร ช่วยล้างจานชาม ช่วยพับเสื้อผ้า เป็นต้นนะครับ
เอาละค่ะ เด็กๆได้ดูการ์ตูนไปแล้ว อ่า เป็นยังไงคะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะในวันนี้ ทีนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ ใบงานไม่ได้ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันเลยนะคะ
ค่ะใบงานก็จะเป็นใบงานชุดที่ห้านะคะเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ให้นักเรียนสำรวจตนเองว่าเคยปฏิบัติ ต่อบิดามารดาหรือผู้ปกครอง หัวข้อที่กำหนดให้หรือไม่ แล้วสรุปการมีมารยาทของตนเองด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจิก็ ขอสอนเพียงแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะ สู้ๆนะคะ คุณครูจิเข้าใจว่างานอาจจะเยอะหน่อยเด็กๆค่อยๆทยอยทำกันนะลูกนะ อย่าเพิ่งออกจากบ้านไปไหนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ ถ้าออกไปไหนก็ใส่แมสป้องกันด้วยนะคะ ลูกค้าพกเจลล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเสมอนะคะ เราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันแล้วหวังว่าคงไม่อีกกี่วันเราก็คงจะได้กลับมาเจอกันนะคะ สู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย